สวัสดีค่ะวันนี้เราจะเริ่มทำแบบตัดเสื้อสีเขียวตัวนี้นะคะเป็นเสื้อปกตั้งแขนผิวสองชั้นนะคะเริ่มจากเสื้อมาตรฐานที่วางไว้ที่นี่นะคะเราจะเริ่มจากแผ่นหน้าก่อนนะคะแผ่นหน้าปรับที่วงคอก่อนนะคะ วงคอ ข้างคอหน้านะคะเราจะปรับ วัดออกข้างละหนึ่งเซนนะคะ กลางคอหน้านะคะ วัดลงหนึ่งเซนค่ะ โค้งคอใหม่นะคะ จับไม้บรรทัดโค้งนะคะวางให้ตรงจุดที่เรากำหนดนะคะแล้วก็ ขีดเส้นค่ะ เราเราต้องลดคอลงนะคะเพื่อให้คอสวมใส่สบายยิ่งขึ้นนะคะเสื้อแบบนี้นะคะจะเป็นเสื้อคอวีนะคะ นี้เราจะลดคอวีลงเพื่อความสวยงามนะคะประมาณเก้าเซนค่ะ จากจุดที่ลดคอหน้าลงนะคะ ทีนี้ตำแหน่งนะคะตำแหน่งที่จะติดคอคอตั้งเนี่ย เราต้องแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันนะคะก่อนที่เราจะแบ่งตำแหน่งที่ติดคอนะคะเราต้อง ต้องวัดเอ่อเก็บวงคอก่อนนะคะเพราะเป็นเสื้อคอลึกค่ะ วัดจากจุดกึ่งกลางคอนะคะขึ้นเข้าไปหนึ่งเซนขีดเส้นมาที่จุดอกนะคะ เราจะปิดตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อว่าจะให้เสื้อตัวคอวีจะได้ไม่เปิดเวลาเราเย็บเสร็จแล้วเวลาสวมใส่นะคะ เราจะปิดเกล็ดที่ที่ส่วนที่เราพับนี้ก่อนหนึ่งเซนนะคะ เวลาเราปิดเกล็ดนะคะ เราต้อง ปิดเกล็ดตรงนี้นะคะก่อนหนึ่งเซนเราต้องโค้งคอใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ วัดดูซิว่าคอเราเนี่ย ที่เหลือเท่าไหร่นะคะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ เหลือสิบเซนเราต้องแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันนะคะ ก็ประมาณ สามจุดสองเซนประมาณนี้นะคะ เมื่อแบ่งเป็นสามส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เราเอาส่วนที่หนึ่งนะคะที่เป็นโค้งคอนะคะ ใช้ไม้บรรทัดค่ะวางในส่วนที่หนึ่งนะคะแล้วโค้งคอ ไม้บรรทัดโค้งนะคะ ให้ผ่านจุดเก้าเซนนะคะที่เราวัดไว้แต่ทีแรกความลึกคอนะคะโค้งมานะคะหาเส้น สาบซ้อนของเสื้อนะคะ เราก็ได้ คอใหม่ที่เป็นคอ วี นะคะ ทีนี้เสื้อตัวนี้นะคะเราจะปิดเกล็ดที่คอแล้วก็ที่ไหล่นะคะไปเปิดที่ตะเข็บข้างนะคะ ตะเข็บข้างจะวัดลงจากวงแขนลงมา หกเซนนะคะ แล้วตีไปยังจุดอก เราจะใช้กรรไกรตัดส่วนนี้นะคะ เราใช้ ดูจากแพทเทิร์นตัวนี้นะคะ ใช้กรรไกรตัด มาที่จุดอกนะคะ แล้วเราก็ปิดเกล็ดที่ไหล่ ปิดเกล็ดที่ไหล่เพื่อให้เปิดที่ตะเข็บข้างนะคะ ปิดเกล็ดที่วงคอด้วยที่เราทำเมื่อเมื่อคู่นี้นะคะ เราก็จะเห็นแนวเปิดที่ตะเข็บข้างนะคะใช้กระดาษแทรกค่ะ กระดาษแทรกนะคะ ติดสกอตเทปตามแนวที่เราได้ แพทเทิร์นนะคะหรือแบบตัดนะคะต้องให้แบนราบนะคะไม่ให้มีส่วนนูน ส่วนไหนไม่ได้นะคะต้องแบนราบตลอดนะคะ ตัดกระดาษส่วนเกินออกนะคะ เก็บแพทเทิร์นนี้ไปก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูแพทเทิร์นแผ่นหน้านะคะเมื่อมีเกล็ดแล้ว นี่นะคะส่วนที่เกล็ดที่เปิดออกคือส่วนตรงนี้ของเสื้อนะคะ เราจะวัดจากปลายจุดอกลงมาประมาณสี่เซนนะคะ แบ่งครึ่งของส่วนที่มัน ตรงนี้นะคะแบ่งครึ่ง แล้วขีดเส้นไปยังตะเข็บข้างนะคะ พับเกล็ดเวลาเราเย็บนะคะเราเย็บส่วนนี้นะคะ ส่วนที่เกล็ดที่เราขีดขึ้นมาใหม่นะคะเกล็ดเก่าเราจะไม่ใช้นะคะ มันดูพับเกล็ดเสร็จแล้วขีดเส้นตะเข็บข้างใหม่นะคะ ให้เส้นตรงกันค่ะ เส้นนี้เราจะไม่เอานะคะ เราก็ได้เสื้อแผ่นหน้ามานะคะส่วนชายนะคะวัดขึ้นหนึ่งเซนเอ้ยหนึ่งเซนหรือ หนึ่งจุดห้า เซนก็ได้นะคะ แล้วแบ่งครึ่งชาย นะคะแบ่งครึ่งได้เท่าไหร่เราขีดเอาไว้แล้วใช้ไม้โค้งนะคะโค้งชายนะคะ ชายเสื้อ ค่ะแล้วขีดเส้นมาหาเส้นที่เราแบ่งไว้นะคะ แผ่นหน้าของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเริ่มทำแผ่นหลังนะคะแผ่นหลังก็ไม่มีอะไรมากนะคะแผ่นหลัง มาดูแพทเทิร์นตัวนี้นะคะคือแพทเทิร์นแผ่นหลังนะคะแผ่นหลังเราใช้ เหมือนกันทุกอย่างนะคะคือเส้นเกล็ดนี้เราต้องเย็บนะคะเส้นเกล็ดไหล่เราก็เย็บเราจะ ทำ ลดคอค่ะข้างคอหลังนะคะ ออกมา หนึ่งเซนนะคะ กึ่งกลางคอหลัง ครึ่งเซนโค้งคอใหม่นะคะ ใช้ไม้โค้งนี่โค้งนะคะ แผ่นหลังนะคะจะเป็นสันทบนะคะวางผ้าสันทบผ้านะคะ เกณฑ์ผ้าตามยาวปกติ นะคะ เวลาขีดเกณฑ์ผ้านะคะต้องขนานกับเส้นสันทบผ้านะคะ ส่วนชายเสื้อเราก็ยกขึ้นนะคะเซนครึ่ง หรือเซนหนึ่ง ถ้าแผ่นหน้ายกหนึ่งเซนแผ่นหลังก็ยกหนึ่งเซนเท่ากันนะคะ ถ้าแผ่น หน้าเซนครึ่งแผ่นหลังก็เซนครึ่งเหมือนกันแล้วก็แบ่งนะคะที่บอกแบ่งชายก่อน นะคะแล้วโค้งหรือใช้ไม้โค้งก็ได้นะคะถ้าคนไม่ถนัดที่จะโค้งด้วยมือนะคะ แผ่นหลังก็เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้พอได้สองแผ่นนะคะ เรามาทำปกก่อนดีกว่านะคะปกเสื้อนะคะ ปกเสื้อนะคะวัดจากคอแผ่นหน้าแผ่นหลังบวกกันนะคะ เวลาจับสายวัดนะคะต้องตั้งสายวัด วัดคอแผ่นหลัง นะคะได้เท่าไหร่ เราก็มาวัดคอแผ่นหน้านะคะวัดคอแผ่นหน้าจากจุดที่สองนี่นะคะไม่ต้องถึงเส้นกลางตัวนะคะ ได้สิบห้าเซนครึ่งนะคะเราก็มาวัดปก หนึ่งถึงสองนะคะ สิบห้าเซนครึ่งแล้วก็เราลากเส้นมานะคะหนึ่งถึงสอง สิบห้าเซนครึ่ง จากหนึ่งถึงสองต้องแบ่งเป็นสามส่วนเท่ากันนะคะ แล้วส่วนที่สามเนี่ยค่ะ จากจุดสองวัดขึ้นไปหนึ่งเซนนะคะเป็นจุดห้านะคะ ไว้สำหรับโค้งฐานคอล่างนะคะ ปกสูงนะคะหนึ่งถึงสามนะคะเท่ากับสามเซนถึงสามเซนครึ่งนะคะ เราก็ขีดปกสูงขึ้นไปนะคะ จากจุดห้านะคะตีเป็นมุมฉากขึ้นไปนะคะ นะคะตีเป็นมุมฉากขึ้นไปนะคะเป็นจุดหกคือ ปกกว้างสามเซนครึ่งค่ะ จากจุดหกโค้งคอนะคะ ไปยังจุดสามนะคะ เราได้คอเสื้อ จากเส้นสีแดงนี่นะคะแล้วปลายปกนะคะวัดมาจากจุดหกวัดเข้า หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ แล้ววัดลง หนึ่งจุดห้า เซนโค้งปกนะคะ โค้งเป็นปกเราก็ได้ปกตั้งตามต้องการแล้วนะคะ